อยากรวยเร็วทันใจ ทำตามที่หลวงปู่ไดโนเสาร์ ท่านได้เมตตาแนะนำคาถาไว้ให้ มีทั้งแบบสั้น และแบบยาวๆ วิธีทำให้รวยทันตา เมื่อลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หาสุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์ วัดสักวัน ผูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ถามหลวงปู่ในครั้งนั้นว่า หลวงปู่ครับ ทำยังไงผมถึงจะรวย วันนี้ซื้อหวยก็ไม่ถูก หลวงปู่ช่วยโปรดลูกโปรดหลานบ้างเถอะ เผื่องวดหน้าลูกจะมีโชค หลวงปู่ท่านได้เมตตาสอนว่า อยากรวย ต้องเอาคาถาไปท่อง อุอากาสะ นี่คือหัวใจเศรษฐี แค่คาถาสั้นๆ จะได้ผลหรือครับหลวงปู่ เอาแบบยาวๆก็มี อุทฐานสัมปทา อารักขสัมปทา กัลยาณมิตตา สัมมชีวิตา จำได้ไหม จำไม่ได้หาอะไรมาจด แล้วต้องท่องตอนไหนบ้างครับ คาถานี้ มีข้อห้ามหรือเปล่าครับหลวงปู่ ต้องท่องตลอด และต้องเข้าใจด้วยว่า อุทฐานสัมปทา แปลว่าขยันหา อารักขสัมปทา แปลว่ารักษาทรัพย์ กัลยาณมิตตา แปลว่าคบคนดี สัมมชีวิตา รู้จักใช้เงินใช้ทองให้เหมาะสมกับฐานะตัวเอง ไม่ฟุ่มเฟือย ให้รู้จักพอ ส่วนข้อห้าม ห้ามอยากได้ของคนอื่น ห้ามเอาของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับของตัวเอง ห้ามเอาของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เงินเขาเข้าแสนล้าน ก็ไม่สู้เท่าเงินเราเข้าบาทเดียว เพราะเราจะไปใช้ของเขาไม่ได้ ข้อสำคัญ คุณจะจนหรือจะรวย ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณยังอยากได้อีกเท่าไหร่ ถึงจะรวย คุณมีแสนล้าน คุณอยากได้อีกแสนล้าน คุณก็จนแสนล้าน คุณมี100คุณไม่ขาด คุณไม่อยาก คุณก็รวย คุณว่าต้องมีเงินแสนล้านหรือ จึงจะเรียกว่ารวย หรือต้องมีบ้านหลังสวย รถคันงาม เงินเต็มธนาคาร จึงจะเรียกว่ารวย ถ้าคุณอยากได้ทุกอย่าง และมันได้ตามคุณปรารถนาทุกอย่าง คุณว่าโลกใบนี้ จะพอบรรจุสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่าล่ะ โลกใบนี้ ไม่ได้มีไว้สำหรับคนอยาก แต่มีไว้สำหรับคนพอ ประเทศไทยมีแต่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น แต่ไม่มีอำเภอพอ อำเภอพออยู่ไหน ก็อยู่ที่อำเภอใจนั่นไง ทำใจให้เป็นอำเภอพอ พอน่ะมันเพียง คำว่าเพียงในภาษาอีสาน แปลว่าเต็มพอดี หรือเสมอขอบปาก ไม่พอน่ะมันล้น ให้พอใจ มีข้าวกิน มีดินอยู่ มันก็พอ มันก็รวย จนก็อยู่ที่อยาก รวยก็อยู่ที่พอ ไม่อยากก็ไม่ยาก ไม่ยากก็ไม่จน ยิ่งอดยิ่งอยาก ยิ่งยากก็ยิ่งจน คุณพอใจในทรัพย์ คุณก็รวย คุณพอเดี๋ยวนี้ คุณก็รวยเดี๋ยวนี้ คุณพอพรุ่งนี้ คุณก็รวยพรุ่งนี้ พวกเรามาอาศัยโลก อาศัยธรรมชาติ เรามาอาศัยเขาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็มาตู่ว่าเป็นของเรา เป็นสมบัติของเรา ลืมจนลืมตาย พอตายก็ต้องคืนเขา คืนให้โลก คืนให้ธรรมชาติ คืนเจ้าของเดิม เจ้าของที่แท้จริง ไปดิ้นรนไปขวนขวาย สาวเอาสาวเอา ก็ว่าตนมั่งมี ไปอวดมั่งอวดมีกับทรัพย์ของเขา มีนี่ก็จะเอานั่น มีนั่นก็จะเอาโน่น ไม่รู้จักพอ ก็เลยมีแต่อยาก ไม่รู้จักรวย ให้รู้จักพอ พอเมื่อไหร่ คุณก็รวยเมื่อนั้น เข้าใจนะ